สวัสดีครับสมาชิกสายบุญทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันพระวันที่ 8 พฤษภาคม 65 นะผมก็เดินทางมาที่จังหวัดตราดนะมา อยู่ในที่ที่สัปปายะนะสถานที่ที่ทำให้เราเนี่ยไกลห่างจากสิ่งที่เป็นสิ่งยั่วยุ นะทางอารมณ์นะฮะ สถานที่เดิน ดูอารมณ์ อารมณ์เปลี่ยนแปลงไป ไหนบ้าง แล้วก็ดึงกลับมาอยู่ที่ลม ลมก็คือกายอันหนึ่งอันหนึ่ง คนที่ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับคนที่ไม่มีเวลาก็สามารถที่จะ อยู่กับปัจจุบัน นะขณะที่ท่านใช้ชีวิตอยู่ได้แต่ท่านควบคุมอารมณ์ ก็จะต้องเหนื่อยหน่อย แต่สถานที่แบบนี้คือสัปปายะเนี่ยนะฮะที่ท่านเห็นอยู่รอบข้างเนี่ย สัปปายะมากคือ ความยั่วยุในอารมณ์ต่างๆมันไม่มี นะมันก็ทำให้เราเนี่ยปฏิบัติหรือ ศึกษาธรรมะในการเจริญวิปัสสนาได้ง่ายขึ้นนะฮะแต่ผมบอกกันนะครับ สถานที่ไม่ใช่เหตุ ต้นหรือว่าเป็นเหตุที่ทำให้บุคคลนั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ใช่นะครับ คนเลยสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยมันอยู่ ที่จิตใจอยู่ที่อารมณ์นั้นๆนะสามารถจะควบคุมอารมณ์ได้ไหมอยู่ตรงไหนมันก็สำเร็จได้นะครับนะ โอเคครับ วันนี้วันพระนะฮะผมก็มาทำบุญตักบาตรตามประเพณีของเราชาวพุทธนะครับนะ ก็อาหารข้าวหวาน นะมาถวาย นะพระคุณเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดีและปฏิบัติชอบ ดังนั้นท่านต้องสำเนียกให้ดีนะครับ ว่า ท่านที่ไป ทำบุญตักบาตรครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยนะครูบาอาจารย์ของท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือไม่ แล้วดูยังไงครับ นั่นมันก็ดูยากนะ วันนี้ EP นี้ผมไม่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ นะพระภิกษุสงฆ์นะฮะ สาวกของพระเจ้านะฮะ แต่ผมจะพูดถึงว่าการที่เรา มีความรู้ทางโลกเนี่ยนะการที่เรามีความรู้ทางโลกเนี่ย มันจะ ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ความรู้ทางโลกเนี่ยเพื่อสร้างความทุกข์ นะ ความหมายยังไงฮะ ความรู้ทางโลกคือวิชาชีพที่ท่านต้องไปทำมาหากินนะทำธุรกิจแข่งแย่งชิงดีกันใครชนะก็เป็นผู้ที่ได้กอบโกย นะได้ความสำเร็จ ความสำเร็จในที่นี้สุดท้ายแล้วก็คือเงิน นะบางคนบอกความสำเร็จคือชื่อเสียงความสำเร็จก็คือการยกยอ การถูกยอมรับ ที่สุดแล้วมันก็คือ ผมพูดเป็นแบบ เพื่อเห็นภาพชัดเลยฮะความสำเร็จก็คือความมั่งคั่ง ทางด้านอารมณ์ ทางด้าน ทรัพย์สินก็ดี นะ แต่ความรู้ทางธรรมเนี่ยเป็นความรู้ที่ จะทำให้เราเนี่ยนะครับหลุดพ้นจากความทุกข์ ตัวอย่างนะฮะความรู้ทางโลกทำให้เรามีความทุกข์มีทรัพย์สินมากขึ้นท่านกังวลไหม บางคนไม่กังวลไม่จริงฮะท่านต้องโยนิโสไตร่ตรองอย่างละเอียด กังวลว่าทรัพย์จะหายกังวลว่าทรัพย์จะลดลงกังวลว่าใครจะมาแย่งทรัพย์เรา นะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นไหมนะฮะแล้วก็ท่านก็จะอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับ การทำยังไงให้ทรัพย์เพิ่มขึ้น นะแต่บางคนบอกว่าสามารถควบคุมได้มีสักกี่คนครับ แต่ความรู้ทางธรรมทำให้เราเนี่ยครับมีความทุกข์น้อยลง คือเข้ามาทางธรรมแล้วจะลดละเลิก นี่ทำยังไงฮะ ให้ระหว่างทางธรรมกับทางโลกเนี่ยมันเดินไปคู่กันได้ นี่คือประเด็น นะฮะดังนั้นใน1สัปดาห์จะมีวันพระอยู่1วัน นะฮะด้านใดที่ทำงานราชการอันนี้ถือว่าจะเหมาะมากเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วช่วงนี้ วันพระจะเสาร์อาทิตย์ ก็มีข้ออ้างอีกนะฮะติดภารกิจนั่นภารกิจนี่เห็นไหมคือคนมันจะไม่มาเนี่ยนะครับจิตมันจะไม่มาอารมณ์มันจะไม่มายังไงก็ไม่มาให้วัดอยู่ข้างบ้านก็ไม่ไปมันก็ไม่เข้า ให้พระเดินบิณฑบาตหน้าบ้านทุกวัน นะวันละ3รูป นะ ก็ไม่ใส่บาตร ดังนั้นถึงบอกว่าการที่เรามีความรู้ทางโลกเนี่ยนะมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดการ ผูกมัดยึดติด จะเกิดความทุกข์เพิ่มขึ้นแต่การที่เรามีความรู้ทางธรรมเนี่ยจะทำให้เราปล่อยวาง ดังนั้นท่านแบ่งเวลาบ้างใน1สัปดาห์นะฮะ1วัน นะเข้าวัดปฏิบัติธรรม หาวัดที่สัปปายะนะฮะวัดที่เป็นวัดหลักเขาเรียกว่าสายหลักหรือสายตรงพระเจ้า อย่าไปวัดที่กระพี้หรือพุทธพาณิชย์นะฮะอันนั้นยิ่งไปกันใหญ่นะครับท่านยิ่งหลงทางไปกันใหญ่เลยนะฮะดังนั้น เอาสองอย่างมาเจอกันแมทชิ่ง ทางโลกก็เอาทางธรรมก็เอาและเอามาใช้ด้วยกันในการประกอบอาชีพหมายถึงเอาธรรมะของหลักพระเจ้ามาใช้ประกอบอาชีพ เช่นอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทคืออะไรครับฉันทะ วิริยะ จิตตวิมังสาฉันทะคือความชอบในงานที่เราทำฉันทะวิริยะวิริยะคือภาคเพียรในงานที่เราทำถ้าชอบแล้วมันจะภาคเพียรเองฉันทะวิริยะจิตตะจิตตะคือไต่ตองสิ่งที่ทำไปแล้วหรือกำลังจะทำและวิมังสาก็คือฉันทะวิริยะจิตตะ วิมังสาคือเอามาทบทวน จิตตะคือตั้งมั่นนะฮะฉันทะวิริยะจิตตะคือตั้งมั่นในสิ่งที่เราจะทำนะฮะมีสติตั้งมั่นแล้วก็ฉันทะวิริยะวิมังสาคือตริตองไต่ตองในสิ่งที่เราทำไปแล้วว่ามันให้ผลอย่างไรให้ผลดีกับใคร ให้ผลในทางโลกแบบไหนอย่างเงี้ย เอาไปใช้ทางโลก นะครับนั่นคือสิ่งที่เรามาวัดปฏิบัติธรรมแล้วเราจะได้สิ่งแบบนี้ไปใช้ทางโลกอันนี้ถือว่าเข้าวัดปฏิบัติธรรมได้ถูกต้องนะครับนะดังนั้นความปรารถนาสิ่งใดและไม่ได้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นทุกข์ หมายความว่าไงฮะ ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นมาและเป็นทุกข์ เช่น เสาร์อาทิตย์เนี้ยนะหรือเสาร์อาทิตย์หน้าท่านอยากจะไป เที่ยวนะสถานที่ต่างๆนะไม่ว่าจะไป เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวไปกินไปดื่มพาครอบครัวไปลูกอยากไปที่ตรงนั้นลูกอยากไปที่ตรงนี้ ท่านตั้งเป้าไว้ ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่จะถึงเนี่ยจะพาลูกๆและครอบครัวไปหรือตัวท่านคนเดียวก็ได้จะไป ความปรารถนาทำให้มีความสุขไหม ทำให้มีความสุข และความปรารถนาถ้ามันไม่เป็นไปอย่างนั้น ที่ท่านตั้งเป้าไว้ที่ท่านจะไปด้วยเหตุปัจจัยใดก็ตาม ความปรารถนาทำให้ท่านมีความทุกข์ไหม มีความทุกข์ดังนั้นความปรารถนาจะทำให้เรามีความสุขและทุกข์แต่ส่วนใหญ่แล้วความปรารถนาจะให้ผลเป็นทุกข์ ดังนั้น ถ้าเราไม่ปรารถนาล่ะดีกว่าไหม อะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้มันเกิดตามเหตุปัจจัย ด้วยปัญญานะฮะไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมคนละอย่างนะ ท่านฟังแล้วท่านต้องสำเนียกตรวจสอบ ใน พระสูตรของพระเจ้าให้ดี นะคำว่าปล่อยไปตามเหตุปัจจัยคือไม่ใช่ปล่อยตามยถากรรมไม่ใช่คือเราต้องสร้างเหตุเอาไว้ เช่นท่านอยากจะไป ท่านอยากจะ ไป กินอาหารทะเล นะเสาร์อาทิตย์นี้ท่านอยากจะไปทานอาหารทะเล ท่านก็ต้องมีธงปัก นะโฟกัสไปที่ พื้นที่ที่เป็นทะเล หรือร้านอาหารที่ขายอาหารทะเล จริงไหมแต่ถ้าเกิดท่านอยากทานอาหารทะเลแต่ท่านไปทางขึ้นภูเขา นะไปทางเหนือ ท่านจะได้กินอาหารทะเลไหมครับ นู่นได้กินแต่ข้าวเหนียวครับ ได้กินแจ่วส้มตำไก่ย่าง เห็นไหมฮะถ้าท่านสร้างเหตุไว้ดีคือความคิดสร้างเหตุไว้ดีแล้วก็ไปในทางที่ เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ท่านได้สมเหตุนั้น นะดังนั้น ท่านต้องสร้างเหตุไว้ดีนะไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรมนะครับนะนั่นคือสมปรารถนานะครับ นะผู้ฆ่าความโกรธเนี่ย ผู้ฆ่าความโกรธจะมีชีวิต ที่มีความสุข ทั้งหลับและตื่น ใครที่ฆ่าความโกรธได้เนี่ยจะมีความสุขทั้งหลับและตื่นเช่น ใครมาว่าเรา นะใครที่มา ว่าฝาก นะเรามานะฝากคนอื่นนะแต่ว่าเรานะ ท่านโกรธไหมโกรธทั้งที่สิ่งที่เขาว่าหรือเขาเข้าใจนั้นมันผิดจากความเป็นจริงของท่าน โกรธทุกคนแหละครับ แต่บางคนเนี่ยนะฮะพอรับสารมาปุ๊บแล้วเนี่ยไม่ได้ไตร่ตรองพิจารณาเลยว่า สิ่งที่ มีคนมาพูดให้ฟังเนี่ย เราไม่ได้ทำจริงๆและเขาเข้าใจผิด นะเสร็จปุ๊บแล้วท่านก็มีการ action กลับไปยังผู้ที่ เป็นต้นตอของเหตุนั้น คือผู้พูดของเหตุนั้นนะจะไปด้วยว่า กล่าวเขาตักเตือนเขาหรือจะว่าร้ายเขาสุดแท้แต่เหตุบางคนก็ไปประทุษร้ายกันออกข่าวกันทุกวัน นี่คือความโกรธ แต่ถ้าเรายับยั้งความโกรธไว้ได้ด้วยเหตุปัจจัยเช่นเราไม่ได้เป็นคนทำ เราไม่ได้เป็นคนผิด นะสิ่งที่เข้าใจเป็นเข้าใจผิดดังนั้นเราก็เคยทำให้คนอื่นเข้าใจผิดใน เวลาที่ผ่านมา ให้คิดแบบนี้ นะครับทุกอย่างมีไปตามเหตุปัจจัย ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราไม่ได้ทำสิ่งผิด ในสิ่งที่เข้าใจเราตัดตรงนั้นเลยตัดเลยตัดคืออะไรฮะก็คือ อย่าไปคิดต่อในสิ่งที่มากระทบหู ก็คือเขาว่าร้ายเราเราหยุดเราไม่คิดต่อมันไม่จริงจบอย่าไปคิดเลย คิดเรื่องอื่นต่อพูดมันง่ายครับแต่ทำมันยากแต่ส่วนใหญ่คนเราเนี่ย จะผูกโกรธ คนเราจะผูกโกรธคืออะไรครับก็จะโกรธหมายถึง พอมีใครมาบอกปั๊บแล้วเนี่ยนะจิตมันจะปรุงแต่งนะสัญญามันจะจำได้ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยจริงไม่จริง และมันจะไปปรุงแต่งเขาเรียกว่าสังขารปรุงแต่งสิ่งนะฮะมันจะไปปรุงแต่งสิ่งที่ได้ยิน นะฮะให้ไปในทางดีหรือทางไม่ดี นะทางดีหรือทางชั่ว ถ้าไปทางดีก็คือ ละลดเลิก อุเบกขาวางเฉย ในสิ่งที่ได้ยิน แต่ไปทางไม่ดีก็คือจะทำให้เราเนี่ยปรุงแต่ง นะฮะ จะเรียกว่าไปด่าคืน ไปเอาคืนนะพูดง่ายๆ ดังนั้นกำลังบอกว่าการที่เราได้ยินอะไรมากระทบเห็นสิ่งที่มากระทบเขาเรียกผัสสะแล้วตัดจบเดี๋ยวนั้นเลยเนี่ย อันนี้ผมเรียกว่าขั้นเทพนะ เพราะมันยากมากครับพูดมันง่าย แต่ทำมันยาก นะครับมันยากมากดังนั้น ความโกรธเนี่ย คือการสุมไฟตัวเองให้ร้อนรุ่มอยู่ฝ่ายเดียว คนที่เขาว่าเราจะได้ถูกหรือผิดก็ตามเขานอนหลับเย็นสบาย แต่คนที่ร้อนรนทุรนทุรายนะครับทั้งที่แอร์เย็นเฉียบแต่นอนแบบ พลิกซ้ายพลิกขวานอนไม่หลับนะกระสับกระส่ายทั้งวันทั้งคืนใครฮะคือเรานะครับดังนั้นความโกรธเนี่ยมีที่ใครแล้วเนี่ยผิวพรรณจะเศร้าหมองชีวิตจะ สั้นลง เราต้องมีแต่ความสุขเราต้องมีแต่ความ ว่าง ความเย็น ไม่ยึด ปล่อยไปตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ไปตามยถากรรมนะ ปล่อยไปตามเหตุปัจจัยแล้วเราสร้างเหตุไว้ดี ผลของเหตุผลของที่เราสร้างไว้มันต้องดีครับ ถ้ามันไม่ดีก็จะเป็นเพราะว่าใน อดีตภพชาติที่เราสั่งสมนะกรรมชั่วเอาไว้มันมาให้ผลมันมาแทรก ดังนั้นท่านต้องสร้างกรรมดีที่เป็นกรรมดีที่ให้ผลแรง กรรมดีที่ให้ผลแรงคืออะไรครับกรรมที่ประกอบด้วยเจตนา นะอะไรก็ตามที่ท่านทำสมาธินะ เจตนาจดจ่อในสิ่งนั้นเนี่ยอันนั้นน่ะจะให้ผลมากไม่ว่าจะกรรมดีหรือชั่วก็ตาม นะดังนั้น ความคิดชั่วเนี่ยหรือความคิดดีท่านว่าไอ้ความคิดเหล่านี้มันมาจากไหน แปลกไหม บางทีเนี่ย เราก็พยายามที่จะทำเขาเรียกควบคุมอารมณ์ นะเรียกทำเรียกว่านั่งทำสมาธิไม่ใช่นั่งสมาธิทำสมาธิ ควบคุมอารมณ์ให้นิ่งๆอยู่ๆมันก็มีความคิดแทรกขึ้นมาบางทีมันความคิดเมื่อ50ปีที่แล้ว30ปีที่แล้ว20ปีแล้วแทรกขึ้นมาปุ๊บ ถ้ามันเป็นอะไรเป็นเพราะสัญญาความจำได้ที่มันบันทึกเอาไว้ในหัวเนี่ยสิ่งที่เราเคยทำไว้เช่นเราเคยไป ตีหมา หมาตายเราเคยไปลักขโมยเขาด้วยที่ตอนนั้นเราอาจจะคึกคะนอง ไอ้กรรมชั่วเหล่านั้นมันพุดขึ้นมาซึ่งมันผ่านมาแล้ว30ปี40ปี20ปี เป็นเพราะสัญญาใช่ไหมสัญญาแปลว่าความจำได้ และพอมันขึ้นมาปุ๊บและเราปรุงแต่งเขาเรียกว่าสังขาร ปรุงแต่งเขาเรียกสังขารคือเครื่องปรุงแต่งจิตปรุงแต่งแล้วเราไปเกาะนะพอปรุงแต่งเสร็จปุ๊บไปเกาะกับสัญญานั้นแล้วไปคิดต่อเขาเรียกเพลินเขาเรียกว่านันทิหรือเพลินกับความคิดนั้น ถ้าเป็นความคิดดีก็ยังดี นะแต่เป็นความคิดชั่วแล้วถ้าเกิดว่า ตอนนั้นเกิด ทุเรียนตกใส่หัวตายพอดีเนี่ยลงนรกนะครับเพราะขณะนั้นเนี่ยอารมณ์ของท่านกำลังอยู่ในอารมณ์ของอกุศลที่คิดอยู่เนี่ย ถ้าอยู่ในอารมณ์กุศลอ่ะก็ไปข้างบน นะขณะที่ทุเรียนตกใส่หัวเนี่ยอันนี้มีไหม ไม่มีอันนี้ต้นยาง นะครับ เดี๋ยววันไหนผมทำคลิปลิงก์เนี่ย ธรรมะเนี่ยจะต้องไปทำใต้ต้นทุเรียนเอาที่แบบมันกำลังสุกอะนะกำลังเรียกว่างอมๆนะเรียกว่าแก่เต็มที่อะแล้วไปเลือกลูกใหญ่ๆ แล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องนะฮะ เกี่ยวธรรมะ ในการสื่อธรรมะนะเพราะอะไรฮะเพราะพระเจ้าตรัสว่าการให้นะอันสูงสุดคือให้ธรรมทานคุณจะให้โบสถ์ให้วิหารคุณจะให้ข้าวปลาอาหารอะไรก็ตาม นะไม่มีอะไรนะที่จะสูงสุดเท่ากับการให้ธรรมทาน ดังนั้นท่านใดที่มี ความรู้ด้านเกี่ยวกับ ธรรมะที่เป็นสายตรงพระเจ้าก็บอกต่อกันไปนะให้คนชาวโลกที่เข้าใจผิดให้เข้าใจถูกนะครับนะ ดังนั้น พอคิดแล้วอารมณ์และวิญญาณเนี่ยมันจะไปรู้อารมณ์หมายว่าไงหมายว่า เวลาท่านอยู่เฉยๆแล้วมันมีความ นะความมันมีสิ่งอะไรที่มันจำได้ขึ้นมาเป็นความจำที่เป็นส่วนดีหรือส่วนไม่ดีก็ตาม เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าสัญญากันนะและสังขารเนี่ยมันจะไปปรุงแต่ง เสร็จปุ๊บแล้วมันจะเกิดอารมณ์ นะเกิดอารมณ์นะพอมันคิดปุ๊บเนี่ยอันนี้ไม่ได้กระทบนะ ถ้ากระทบเช่นตาเห็นรูปเนี่ยหูได้ยินเสียงอันนี้ก็ผัสสะมากระทบ นะแต่อันเนี้ยมันผุดขึ้นมาเองใน ที่เราจำภาพ หรือเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราสร้างเอาไว้ พอผุดขึ้นมาปุ๊บท่านปรุงแต่งพอเป็นปรุงแต่งปุ๊บเกิดอารมณ์สมมติอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีเนี่ยมันเกิดจากการกระทบ จากความคิดเมื่อกี้ พออารมณ์ไม่ดีปุ๊บวิญญาณเนี่ยไอ้ตัวร้ายเลยวิญญาณเนี่ยมันจะไปเกาะผู้ผิดวิญญาณเนี่ยมันจะไปรู้อารมณ์เขาเรียกว่ากิริยาวิญญาณคือกิริยาที่รู้แจ้งมันจะไปรู้อารมณ์อ๋อวิญญาณรู้อารมณ์ไม่ดีกำลังขุ่นมัว แล้วจิตเนี่ยนะมันจะไปเกาะอารมณ์อีกทีนึง ซับซ้อนไหมจิตจะไปเกาะอารมณ์ทีพอเกาะอารมณ์ปุ๊บแล้วก็คิดต่อเลยฮะสังขารก็ปรุงแต่งคิดต่อเพลินเขาเรียกเพลินเพลินในสิ่งที่คิดเป็นอัปมงคล ที่เป็นอกุศล คิดไปกันใหญ่เลยนะฮะปรุงแต่งไปกันใหญ่เลย ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันเป็นการสร้างความโกรธ จนเกิดการเกลียดชังโกรธจนเกิดการผูกโกรธอาฆาต โกรธตอนแรกอ่ะมันยังไม่อาฆาตนะแต่พอคิดไปขึ้นมาปุ๊บมันจะอาฆาต เห็นไหมฮะ ดังนั้นการที่เราไม่ไปเพิ่มหรือเขาเรียกพลังความโกรธให้จากโกรธเป็นอาฆาตเนี่ยและแล้วก็เป็นการประทุษร้ายกันเนี่ยคืออย่าไปคิด อย่าไปนันทิคืออย่าไปเพลินในสิ่งที่มันคิดขึ้นมาปุ๊บพอเรารู้ปุ๊บเอ้ยไม่ดีแล้วตัดทิ้ง ไปคิดเรื่องอื่นที่มันเป็นกุศล นะฮะ กำลังบอกท่านว่า ดังนั้น บางคนก็จะทำยังไงดีเขาเรียกว่าภาวนา ภาวนาพอสิ่งที่มากระทบปุ๊บเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่งภาวนาสุดแท้แต่เถอะนะฮะแต่หลักพระเจ้านะครับ ผมก็เป็นคนที่หลงผิด มาเป็นเวลาหลายสิบปีมากไปหลงเป็นบางคนก็ยุบหนอพองหนอบางคนก็พุทโธ บางคนก็สุดแท้แต่เถอะ พอเราศึกษาหลักพระเจ้าจริงๆแล้วพระเจ้าไม่ได้ตรัสเลยนะฮะ ว่าต้องให้พุทโธ ลมหายใจเข้าพุท ออกโธไม่ใช่ครับพระเจ้าไม่ได้สอนเลยนะพ่อของเราเนี่ยศาสดาของเราเนี่ยนะฮะ พระเจ้าบอกว่าเราเนี่ยคือบุตรนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นทาสนะ บทสวดของบางบทสวดเนี่ยสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นผมไม่แน่ใจ บอกว่าเราเป็นทาสพระเจ้าพระเจ้าเหนือในทุกๆอย่างไม่ใช่ครับพระเจ้าไม่ได้ตรัสเลยพระเจ้าแต่ว่าพวกเธอเป็นบุตรของเรา บุตรของตถาคตเห็นไหมฮะไปบิดเบือนน่ะ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะผมรับรองนะเพราะ ผมศึกษาจากหลักพระพุทธเจ้านะครับจากพระโอษฐ์ของท่านนะที่มาพูดเนี่ยแต่เมื่อก่อนโอเคครับเราศึกษาจากครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ซึ่งครูบาอาจารย์ก็สอนผิดมาแล้วเราก็จำผิดมาแล้วก็พูดต่อตกนรกนะฮะ หนึ่งกัปนะฮะหนึ่งกัปคืออะไรครับ อย่างนี้ฮะ หนึ่งกัปท่านฟังนี่นะ หนึ่งกัปเนี่ยเปรียบเทียบอย่างนี้ นะเอาเป็นภูเขาแล้วกันถ้าเป็นเมล็ด ผักกาดเนี่ยมันจะอีกอย่างภูเขาหนึ่งลูกเนี่ย สูง11โย สูงเอาเป็น16กิโลแล้วกันเอาเป็น1โยคือเอา16กิโลแล้วกัน สูง16กิโล กว้าง40ถ้าจะไม่ผิด48กิโล สูง16กิโลอ่ะท่านว่าสูงไหม และยาว48กิโลท่านว่ายาวไหมยาวนะ48กิโลขับรถกับตีไปเกือบชั่วโมงอ่ะ40นาที 100 ปีจะมีเทวดาเนี่ยลงมานะครับแล้วเอาผ้าบางๆผ้าขาวบานเนี่ยมาเช็ด นะภูเขาหนึ่งครั้งแล้วเหาะกลับขึ้นไปอีก100 ปีลงมาเช็ดใหม่ท่านว่ามันโคตรละนานไหม แล้วเมื่อไหร่ภูเขามันจะเรียบเป็นพื้นดินครับ นั่นคือหนึ่งกัป ตกนรกท่านใดที่บิดเบือนคำของพระพุทธเจ้าเช่นที่ผมพูดไปเมื่อกี้ นะ บทอะไรเป่าน้ำมนต์พ่นน้ำหมากไม่ใช่นะครับพระเจ้าไม่เคยสอนพุทโธเงี้ยพระเจ้าไม่บอกพระเจ้าบอกว่า ให้รู้ลมเข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้เข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้เท่านั้นเองครับ ดังนั้นใครมาว่าเราประทุษร้ายเราเราดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจ ลมหายใจก็คือกายอันหนึ่ง นะก็คือกายลมหายใจคือ ส่วนหนึ่งของกายคือกายอันหนึ่งคือกายอันหนึ่งนะครับ กลับมารู้ลม เข้าสั้นออกสั้นก็รู้เข้ายาวออกยาวก็รู้เท่านี้ครับพระเจ้าสอนอย่างนี้ แล้วเราก็ไปบิดเบือน นะฮะเป็นพุทโธบ้างยุบหนอพองหนอบ้างท่านรู้ไหมคนที่สอนท่านเนี่ย เป็นสาวกที่ นอกรีต ตกนรกหนึ่งกัปหนึ่งกัปคือ16กิโลยาว48กิโลอ่ะ100 ปีเทวดาลงมาเช็ดหนึ่งครั้งอ่ะนั่นแหละฮะ มองลงไปในนรกนี่เต็มไปหมดแล้วอมผ้าเหลืองอ่ะ ดีไม่ดีเราจะลงไปด้วยครับ ผมก็เข้าใจผิดมาเป็นเวลา10 ปีนะครับพระครูบาอาจารย์ก็สอนผิดมา แล้วเอางี้ว่าเรามารู้ถูกดีกว่าไหม เรามารู้ให้มันถูกดีกว่าไหมล่ะไอ้ที่ผิดก็ผิดไปไม่ต้องไปยึดติดมันอย่าไปจมปักอยู่กับ ผิดก็ผิดไปอย่าไปยึดอย่าไปเจาะอยู่กับอดีตอย่าไปเกาะอยู่กับอดีตนะฮะปล่อยไปนะอย่าไปนันทิเพลินกับเรื่องที่มันเป็นอัปมงคลเดินหน้าต่อครับทำให้มันถูก เข้าใจให้มันถูกนะครับแล้วก็บอกต่อกับคนที่ยังเข้าใจผิดอย่างนี้จะดีกว่านะฮะ ดังนั้น การที่เรา เจออะไรมากระทบ และเราภาวนา นะภาวนาอย่างเช่น ภาวนาลมเข้าออก นะคิดในสิ่งที่ดีหรือจะสวดมนต์พระพุทธเจ้าก็ได้ สวดมนต์พระเจ้าหมายถึงว่าไงหมายถึงว่าเช่น พระเจ้าสวดเอางี้ถามจริงนะ เวลาผมเห็นบทสวดเยอะแยะมากมายเลยแต่ละวัดแต่ละวัดนะบวชนั่นสวดนั่นสวดนี่ท่านรู้ไหมว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงตรัสเลยนะบทสวดที่มันแต่งกันขึ้นมาใหม่อะนะฮะ อย่างเช่น พรมน้ำมนต์เนี่ย มีตำราบอกให้พระอานนท์เนี่ยนะทำน้ำมนต์แล้วพรมไปที่พระราชวังผิดนะครับแต่งขึ้นมาใหม่พระเจ้าไม่มีสอนเลยนะฮะอันเนี้ยครับเข้าใจกันผิด ดังนั้นการที่เราเข้าใจถูกนะครับเป็นสิ่งที่สมควรที่สุดนะก่อนที่เราจะ ตายไปจาก สภาวะนี้ ที่เรายังมีขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณวิญญาณคือตัวรู้อารมณ์ยังเราวิญญาณยังครองร่างอยู่แล้วเรายังอยู่ในศาสนาพุทธเนี่ยและท่านยังเข้าใจผิดอยู่เนี่ยนรกนะครับเป็นที่ไป นะนรกนะเป็นที่ไป วิธีจะตายทำยังไงฮะตายอย่างไรให้ไปข้างบนเนี่ยมันมีวิธีนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับ นะแต่ถ้าเกิดท่านสั่งสมเหตุไว้ดีตอนตายเนี่ยมันจะง่ายในการที่ท่านจะไปภพภูมิข้างบน แต่ถ้าเกิดสั่งสมเหตุผิดเอาไว้ตอนตายลงนรกทำบุญทั้งชีวิตแต่ตายลงนรกอ่ะ นะลงข้างล่างเรียกลงอบายภูมิท่านว่ามันจะคุ้มเหรอกับการที่ท่านทำบุญมาทั้งชีวิต ทำบุญเนี่ยต้องวางจิตให้เป็นนะครับ การให้ต้องวางจิตให้เป็นนะครับพระเจ้าตรัสไว้ทั้งหมดเลยศึกษานะครับในพุทธวจนะนะครับ ไปดูใน ของวัดนาป่าพงอ่ะพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านถ่ายทอดหลักพระเจ้าทุกคำและพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่แต่งเติมแม้แต่ประโยคหรือคำเดียว ในคำสอนของพระเจ้าจากพระโอษฐ์ นะเช่น พระเจ้าเนี่ยนะฮะ เวลาท่านสวดมนต์เนี่ยท่านสวดแค่นี้นะโดยประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมยังรู้ไม่สุดนะแต่ที่ผมศึกษามาพระเจ้าสวดเวลาพระเจ้านั่งเขาเรียกว่า สติมหาปัฏฐาน มหาสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะฮะยืนเดินนั่งนอนเนี่ยหรือเวลาจะทำการเขาเรียกเป็นการทำ ใช้ว่าสวดมนต์แล้วกันเนาะ ท่านสวด อิทัปพยตา ปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทก็คือ กฎธรรมชาติ นะมันก็อยู่ในอิทัปสี่นี่แหละนะก็คือ อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีเช่นมีกระดาษใบนี้ นะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี นะเอาใหม่เมื่อสิ่งนี้มีอ๋อเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ย่อมไม่มี อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้ยังเกิดขึ้นอิมัสสะนิโรธาอิทังรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้ยังดับไป หมายความไงครับเมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ก็คือการดับศูนย์ฉีกขาด ต้องมีเพราะกระดาษต้องเน่าเปื่อยไหมครับเน่าเปื่อย เมื่อสิ่งนี้กระดาษเนี้ยไม่มีเนี่ยเมื่อกระดาษเนี้ย ไม่มี การฉีกขาดจะมีไหมไม่มี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ อันนี้เกิดขึ้น นะสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นก็คืออะไรเมื่อเกิดยกตัวอย่างเช่น เมื่อเกิดการเกิดของมนุษย์ ก็ต้องมีเกิดการตายไหม นะแล้วก็ อิมัสสะนิโรธาอิทังนุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้การดับคือถ้าไม่มีการเกิดอีกนะฮะสิ่งนี้ก็จะไม่เกิดคือการตายก็จะไม่เกิด ถ้าไม่มีเกิดมีการตายไหมถ้ามีเกิดมีตายไหม นี่คือกฎธรรมชาติที่พระเจ้าสวดเนี่ยนะอิมัสสมิงอสติอิทังนะอิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังโหติเพราะความเกิดขึ้นของสิ่งนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้ดับไปพระเจ้าท่องประมาณนี้ครับบทสวดพระเจ้าประมาณแต่มีอีกนะฮะแต่ผมท่องเท่านี้ก่อนนอนดังนั้นบอกเพื่อนๆว่าการที่เรา จะมาทำบุญในวันพระสถานที่สัปปายะเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญทำให้จิตเราสงบแต่ถ้ามาไม่ได้ไม่จำเป็นครับที่ไหนก็ได้ที่ท่านสามารถอยู่และทำให้ท่านสามารถปฏิบัติธรรมได้ที่บ้านก็ทำได้ครับที่ทำงานก็ทำได้ที่รถก็ทำได้ ดังนั้นเมื่อท่านปฏิบัติธรรมแล้วท่านสามารถเอาธรรมะเนี่ยไปใช้กับโลกที่ ดังนั้นเมื่อท่านมีธรรมะแล้วเนี่ยธรรมะจะมาอุปถัมภ์ท่านนะในโลก ของความเป็นจริงที่ท่านประกอบอาชีพอยู่ ท่านจะทำงานแบบเบาเย็นสบาย ท่านใดที่ต้องทำงานโดยขึ้นบันไดบันไดเนี่ยให้ท่านเสมือนว่าเป็นที่เดินจงกรม ท่านจะเบาเย็นเดินลงก็รู้สติ จิตด้วยเท้า เดินขึ้นก็รู้สติ จิตด้วยเท้าไม่ใช่เดินขึ้นเดินลงจิตอยู่ไหนมันก็เจอไปหมดเลยเห็นไหมนี่คือการปฏิบัติธรรมโดยธรรมะจะไปอุปถัมภ์ท่านในการประกอบอาชีพในการใช้ชีวิต ผมทำแบบนี้มาและผมก็ไปใช้กับแบบนี้ในการประกอบอาชีพ เย็นสบายครับเมื่อก่อนร้อนรนทุกอาชีพแหละครับมันแข่งแย่งชิงดีเพราะมันเป็นธุรกิจถูกไหมฮะแต่ถ้าเราอยู่ในโลกอันแข่งแย่งชิงดีแต่เราเย็นสบายผมว่ามันดีกว่าไหมล่ะ เขาแข่งแย่งชิงดีไปแล้วเขาร้อนรนทุรนทุรายอ่ะ ผมว่าเงินที่ได้มามันก็จำเป็นนะแต่มันไม่คุ้ม กับความทุกข์ทรมานทุกวันที่ท่านต้องไปทำงาน แต่ท่านได้มาน้อยหน่อย เช่นท่านได้เคยได้วันละพันเอายกตัวอย่างเปรียบเทียบวันละพันท่านเหลือวันละ700อ่ะแต่ท่านมีความเย็นสบายในการประกอบอาชีพอ่ะในวันวันหนึ่งท่านว่าดีกว่าไหม บางคนพอได้พันปุ๊บไม่เอาจะเอา1,500แล้วก็หาวิธีแข่งแย่งชิงดีทำร้าย เชิงธุรกิจกัน ผมว่า ถ้าได้มาแบบนี้เนี่ย เป็นผมผมไม่โอเคอ่ะ ใครจะโอเค ก็สุดแล้วแต่นะฮะ mindset ของแต่ละคน นะแต่ที่ไปของเขาในที่สุดนะฮะมันไปต่างกันครับ นะคนที่ปล่อยวางนะรู้จักพอจะไปในที่ดี ทั้งปัจจุบันและก็โลกหน้า แต่คนที่แข่งแย่งชิงดีทั้งปัจจุบันเนี่ยก็ทุกข์ทรมาน และโลกหน้าที่ไปเนี่ยนะก็จะไปในที่ที่มันไม่ดี นะเพราะอะไรฮะเพราะขณะปัจจุบันเนี่ยมีแต่การเขาเรียกมีแต่ความร้อนรนนะทุรนทุรายแย่งแข่งแย่งชิงดีกันในเชิงธุรกิจ นะครับท่านลองมองดูตัวท่านเอง ท่านลองมองดูคนรอบข้างดูสินะแต่ละคนเนี่ยมีสีหน้าแบบไหนนะใช้ชีวิตในการทำงานด้วยหลักธรรมะหรือเปล่า ถ้าคนที่ใช้ชีวิตในการทำงานโดยหลักธรรมะเนี่ยเขาจะมีสภาวะเย็นสบาย นะไม่ใช่ปรงนะฮะคนละอย่างนะทำงานก็ต้องทำงานพระเจ้าตรัสว่าธรรมะของคนทำงานก็จะมีองค์ประกอบหลายอย่าง ไม่ใช่ไปถึงปุ๊บปล่อยวางไม่ใช่นะครับ คุณทำงานคุณต้องจดจ่อสิ่งงานแล้วคุณต้องทำให้สำเร็จด้วย นะฮะพระเจ้าสอนนะทุกอย่างแม้กระทั่งคนไปทำงานจะต้องมีธรรมะอะไร นะพระสูตรของพระเจ้าสอนหมดเลยฮะนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้นะครับนะ ผมคุณโอนะครับก็หวังว่า สิ่งที่ผมถ่ายทอดไป นะใครที่ฟังจนจบผมเชื่อว่ามีไม่เยอะนะมีไม่เยอะหรอกครับแต่ถ้าไปทำคลิป YouTube ที่มันแบบทะลึ่งตึงตังนะฮะบูล้างผลาญ เรื่องของชาวบ้าน นะฮะไม่ว่าจะตกลงตกเรือเนี่ยโอ้ยดูกันนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะแต่ถ้าเป็นธรรมะนะรับรองครับ100ไม่น่าถึง นะเพราะอะไรฮะเพราะคนที่หลงโลกมันเยอะมากกว่าคนที่จะ เข้ามาสู่ทางธรรมนะก็หวังว่า ใครที่ฟังอยู่จนจบนะฮะ หากท่านตามหลักของพระเจ้าไม่ใช่มาตามผมนะหลักของพระเจ้าพุทธวจนะ ท่านจะพบหนทางทั้งปัจจุบันและอนาคตเนี่ยนะสู่โลกหน้าเนี่ยได้อย่าง ไปในที่ที่ดี นะทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้างเมื่อท่านดีคนรอบข้างก็จะดีตามเขาจะทำตามท่านนะครับผมคุณโอครับสวัสดีครับ